เรารู้จักโควิด เราอยู่ร่วมกับโควิดมา 1 ปีกว่าๆ สิ่งที่สังเกตได้ที่ได้ตายจากพวกเราไป นั่นก็คือเสียงหัวเราะ หลายๆคนจากที่เคยยิ้มสดใส มีเสียงหัวเราะ มอบให้คนรอบข้าง ปัจจุบันพิษของโควิด
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ทำให้ เราสูญเสีย
เรื่องของ
แม้กระทั่งเสียงหัวเราะ
พรุ่งนี้
ของเรา
ไม่ใช่
นานนับปี
อนาคต
ผมไม่อยากให้เสียงหัวเราะ
วันข้างหน้า เพราะถ้าผ่านพ้นพรุ่งนี้ไป
รอยยิ้ม ต้องจากเราไป
ได้ ทุกวันอนา
สิ่งที่น่าฟังที่สุด
ข้าง
คือเสียง
หน้าก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
หัวเราะของ พวกเรา เองครับ
กับตาลปัตรในอีกมุม สิ่งที่น่าฟังคือเสียงหัวเราะของเราเองไม่ใช่เสียงเงียบของตัวเราในบางวัน ถ้าผ่านพ้นความเครียดไปได้ทุกวัน ปัจจุบันหน้าคงจะเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม กับตาลปัตรในอีกมุม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องของวันพรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของอนาคตในวันข้างหน้า เพราะถ้าผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปได้ทุกวันอนาคตข้างหน้าก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป สิ่งที่น่าฟังคือเสียงหัวเราะของเราเอง